มาซ่อมเครื่องดูดฝุ่นครับขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาแบบนี้นะครับ มาส่งเองนะครับ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Sim plus นะครับ อาการก็คือ เปิดไม่ติดนะครับ แต่หน้าจอการชาร์จการทำงานการชาร์จทำงานนะครับ เดี๋ยวช่างเอกจะเสียบไฟเปิดให้ดูนะครับ
Serve you. Self-drying the rolling brush.
นี่ครับ หน้าจอเขาทำงานนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มการชาร์จแล้วครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะรื้อดูกันครับเพื่อนครับ จะแนวทางการซ่อมจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ซ่อมของยี่ห้อ Sim plus ไปนะครับ ก็จะเป็นเครื่องของ Panasonic นะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามทางช่องนะครับ ช่องของเอกสารพัดจุดๆนะครับ ทาง YouTube นะครับ แล้วอีกช่องนึงก็คือช่องของเอกเซอร์วิสนะครับ งานเพจ Facebook ก็จะเป็นงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าและ DIY ครับ เพื่อนๆที่จะส่งซ่อมก็เข้าไปที่คอมเมนต์ของช่างเอกนะครับ ปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้ทุกอย่างครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะรื้อตัวของ Sim plus กันก่อนครับผม อ่ะตอนนี้ช่างเอกก็ ยก ชุด แบตเตอรี่แล้วก็ชุด บี เอ็ม เอส นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับพวก แบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ ก็สันนิษฐานไปเลยครับว่า อันดับหนึ่งนะฮะที่เสียเยอะที่สุดก็คือเรื่องของ บอร์ดชุด บี เอ็ม เอส แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เกี่ยวกับพวกถ่านพวกเครื่องดูดฝุ่นอะไรที่เกี่ยวกับแบตนะครับ ตัวนี้ครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับสองก็คือในเรื่องของ บอร์ดสวิตช์บอร์ดชุด control ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับสำหรับตัวนี้จะอยู่ตรงจุดนี้นะ อันนี้คือช่างเอก บัตรกรี ตัวจ่ายไฟไปเลี้ยงส่วนต่างๆเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นะครับ เครื่องดูดฝุ่นก็จะมีเสียในลักษณะนี้ครับ อันดับหนึ่งนะครับอันดับสองชุดแผงควบคุม อันดับหนึ่งคือชุดแบตเตอรี่ อันดับสองแผงควบคุม อันดับสามคือ เรื่องของมอเตอร์นะครับ อันนี้คือจะตรวจเช็ค ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนครับนี่ครับ อันนี้เป็นของ Sim plus นะครับ สเปคก็ตามนี้เลยนะเพื่อนครับ นี่ครับสเปคเขานะครับ รุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเอาเรื่องอยู่ครับ มาดูนิดนึงนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมก็จะตรวจเช็คในเรื่องของตัว เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะเพื่อนครับ นะครับ นี่ครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนิดนึงนะครับ ผมซ่อมตอนกลางคืนนะครับนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ก็คือฟิวส์นั่นแหละครับเพื่อนครับนี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนครับ ฟิวส์ผ่านก็ แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับการช็อตหรือว่าอะไรนะเพื่อนครับมาดูเรื่องของแบตเตอรี่ทีละก้อนนะครับเพื่อนครับ เขาใช้แบตเตอรี่ ที่เป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ จะสังเกตว่าใหญ่ใหญ่กว่านะครับ ซึ่งยี่ห้อบางรุ่นก็จะใช้แค่นี้ครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ครับสำหรับรุ่นนี้คือใช้แรงดันไฟเยอะจริงๆนะเพื่อนครับนี่นะครับเพื่อนครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ โอ้เนี่ยครับ หายไปหมดเลยนะครับ แบต เช็คทีละก้อนครับ ไม่มีโวลต์ขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ กรณีแบบนี้ก็ตีได้สอง สองส่วนก็คือว่าในเรื่องของชุด บี เอ็ม เอส นะครับ ชุด บี เอ็ม เอส ตัวนี้คือ แผงวงจรเขามีด้าน ไม่แน่ใจว่าด้านด้านหลังเขามีหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นบอร์ดด้านเดียวหรือบอร์ดสองด้านนะครับ ลูกนี้ยังไม่เคยซ่อมนะเพื่อนครับสำหรับเพื่อนๆที่ จะส่งซ่อมครับอย่าลืมนะครับ ก็เข้าไปที่คอมเมนต์ของช่างเอกครับปักหมุดช่องทางการติดต่อให้นะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ นี่ครับ ซ่อมตอนคืนก็อาจจะมีเงา มีอะไรนิดนึงกันเพื่อนครับ กลางวันงาน นอกสถานที่ครับ แล้วก็งานค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะนะครับ ก็พยายามเคลียร์นะครับ อาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ พยายามจะไม่ให้ค้างครับ ยกเว้นอะไรที่มันแบบว่า ต้องต้องเบิกแล้วต้องรอไหลครับ อันนี้ต้องสุดวิสัยนะครับ ก็หวังว่า ลูกค้าที่ส่งมาจะเข้าใจนะเพื่อนครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวช่างเอกก็จะ เปลี่ยนในเรื่องของชุดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตัวนี้เขา ขนาดเขาเท่าไหร่ครับ เขียนไว้อยู่ที่สเปคเขาสเปคเดิมเขานะครับ สี่ สี่จุดศูนย์ อี ซี สิบแปดจุด สิบสี่จุดแปด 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 สิบสี่จุดสี่ สิบสี่จุดแปด ก็โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ ขนาดของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าผม สีเดียวกันมันหมดนะครับ ก็จะเอาสีที่มันต่างกว่านิดนึงครับนะครับ ตัวนี้ ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ของเขา น่า ก็ สี่พัน เท่ากันครับ สี่จุดศูนย์ โอเค จัดการเปลี่ยน อ่ะตัดกลับมานะครับช่างเอกก็แพ็คแบตเรียบร้อยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนครับ สำหรับแบต หนึ่งเจ็ด หกห้าศูนย์นะครับอ่าสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับพูดผิดนะครับขออภัย เอามาดูทีนี้ครับเมื่อกี้ก่อนที่เราจะ แพ็คแบตครับก็ ตัวฟิวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพื่อนครับเราก็มาดูผลรวมของแบตว่า มันมาแล้วหรือยังนะเพื่อนครับ เพราะว่าสเปคที่ตัวเครื่องเขาก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดสอง นั่นเพื่อนครับ อันนี้คือแบตที่ผมก่อนที่ผมจะเอามาใส่ก็คือ ชาร์จเต็มทุกก้อนนะครับมาใส่ก็มาดูผลรวมของแบตนะครับมาดูที่ มิเตอร์นะครับนี่คือผลรวมของแบตนะครับยังไม่ผ่านชุด บี เอ็ม เอส นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวที่จะไปจ่ายให้ตัวเครื่องก็คือตัวนี้ครับเพื่อนครับตรงจุดนี้ครับเราลองมาวัดดูนะเพื่อนครับ เพื่อนจะสังเกตว่าตัวตัวที่เรา เอาไปจ่ายให้ตัวเครื่องเนี่ยไฟมันยังไม่ไปเพื่อนเห็นไหมว่าไฟมันยังไม่ไป ไฟยังไม่ไปในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าบอร์ดมันมีปัญหานะครับ นะครับ เราต้อง เสียบไฟให้มันครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนครับเสียบไฟให้มันครั้งหนึ่งโดย โดยการตัวนี้จะเป็นแท่นเสียบเลยสิไม่ใช่เป็นที่อะแดปเตอร์นะอย่างนี้ก็ต้องเอาตัวเครื่องมาประกอบกับใส่ นี่ครับช่างเอกก็ยกตัวเครื่องขึ้นมานะครับ ยกตัวเครื่องขึ้นมาแล้วก็ เราก็จะบัดกรีใส่เข้าไปนะครับเพื่อนครับ นี่ครับบวกลบก็ต้องจำให้ดีนะเพื่อนครับ บางบอร์ดบางยี่ห้อที่ช่างเอกซ่อมนะครับไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีในที่นี้คือ ไม่มีบวกลบให้ดูครับเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ แพ็คแบตก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับที่ตัดมาลักษณะนี้ครับช่างเอกก็ใช้เวลาพอสมควรครับ จะสังเกตว่าตะกั่วของเขาเนี่ยที่มากับโรงงานนะครับก็ ใช้คนละเบอร์แล้วนะเพื่อนครับ ไม่ใช่หัวแรงธรรมดาทั่วไปมันจะจี้ได้ครับ ไฟแลบเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันจะมี จะมีบอร์ดอีกตัวนึงนะครับที่เป็นบอร์ดชุด control เขานะครับ ก็จะทำงานร่วมกันนั้นกันครับกรณีที่ แบตใหม่แบตเต็มแล้วนะครับ เสียบชาร์จแล้วก็ยังไม่ทำงานนะครับ นะครับเดี๋ยวช่างเอกก็จะพาเขาไปไล่ ไล่อีกตัวหนึ่งนั่นนะครับ นี่ครับ แพ็คเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ลืมใส่ตัวลำโพงนะรุ่นนี้จะมีลำโพงโต้ตอบนะครับ ช่างเอกก็ใส่แบตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะบอกนะครับเคล็ดลับนะครับเพื่อนจะสังเกตตรงจุดนี้นะ ตรงจุดนี้นะครับเขาจะ เป็นเหมือนไฟครับวิ่งตรงมาตรงจุดนี้ด้วยนะครับเพื่อนครับ นะครับ กรณีที่บางทีมันไม่ชาร์จเพื่อนครับ นะครับเพื่อนก็ ทำความสะอาดเขานิดนึงครับเพราะว่าเขาเป็นเหมือนทองเหลืองครับ โดนความชื้นโดนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนครับ นะครับ เห็นไหม จากเป็นเหมือนตะไคร่น้ำนะครับ ที่แท่นชาร์จเขาก็เหมือนกันนะเพื่อนครับนี่ครับที่แท่นชาร์จเขานะเพื่อนครับ พวกนี้มันจะเป็นเหมือน ที่เกลือหรือว่าอะไรที่มันมาจับนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ ถู ถูพื้นได้ด้วยครับนี่ครับแล้วก็ตะไบออกนะครับขัดออกนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะลองชาร์จดูครับ นี่ครับช่างเอกก็ทำความสะอาดระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับหมายความว่าระบบสัมผัสของ การชาร์จนะครับเห็นลูกค้าว่ามีปัญหาเรื่องของการชาร์จด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเสียบไฟเข้าไปแล้วครับเพื่อนครับหนึ่งสองสามเสียบไฟครับ เสียบแล้วนะครับ
Hello, glad to serve you.
นี่ครับ
Charging start.
นี่ครับ เขาก็จะ คำนวณ ตอนนี้มีอยู่ที่ แปดสิบหก เปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนครับนะครับ อ๋อหัวมันกลับด้านนะเนี่ยไม่ใช่แปดสิบหก เก้าสิบแปดครับเพื่อนครับเก้าสิบแปดหรือเก้าสิบเก้านะ ผมต้องดูด้านนี้ครับเพื่อนครับ นี่ครับ เก้าสิบแปดนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนครับ
Charging start.
นี่ครับ เพราะว่าตัวเลขมันมาด้านนี้นะครับจะเห็นคำว่าออโต้มันมาด้านนี้ครับตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเฟือแล้วเพื่อนครับ ผมก็เอาออกครับเพื่อนครับเราจะมาลองใส่ด้ามจับแล้วก็ลองกดลองดูนะครับ พอใส่ด้ามจับนะครับก็เดี๋ยวจะลองกดลองดูนะครับ สาเหตุที่เราเอามาชาร์จก่อนครับเพราะว่าจะทำให้ชุด บี เอ็ม เอส มันเปิดการทำงานนะเพื่อนครับ ทีนี้ผมจะเปิดแล้วนะเพื่อนครับด้ามจับมันอาจจะยาวนะเพื่อนครับเพื่อนก็ดูแค่ตรงหน้าจอก็พอครับ นะครับเปิดแล้วนะครับ
Hello, glad to serve you.
อ่าเปิดนะครับตัวนี้เขาบอกว่าให้เราใส่หัวน่าจะมีตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตรงหัวนี่ครับเห็นไหมลูกค้าไม่ได้ให้มานะครับ
Cleaning start.
อันนี้ครับหมุนแล้วครับ เห็นไหมครับอันนี้เขาเตือนว่าให้เราใส่หัวนะครับ ใส่หัวปั่นนะครับใส่หัวปั่นของ ตัวเครื่องดูดนะครับ ผมจะกดนะครับเบานะครับ แล้วก็ขึ้นเตือนเรื่องของระบบน้ำแล้วครับเพราะเราไม่ได้เติมน้ำฮะลูกค้าก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ นะครับหน้าที่ของเราคือทำให้มันติดนะครับตอนนี้ฮะติดใช้งานได้แล้วครับเนี่ยนะครับ ก็ ครบปกติทุกอย่างนะผมจะปิดนะครับปิดคือ กดแช่นะครับเพื่อนครับ
Power off. Please go back to the charging station for self-cleaning.
นี่ครับ นี่ครับ ก็ครบทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างนะครับนี่ครับ พร้อมส่งมอบนะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ Sim plus นะครับรุ่นเป็น ไม้ถูได้ด้วยครับถูพื้นแล้วก็มีไอ้น้ำฉีดออกมานะเขาจะมีน้ำค้างอยู่แล้วก็ฉีดออกมานะเพื่อนครับ ก็พร้อมส่งงานครับเพื่อนๆจะส่งซ่อมก็เข้าไปที่คอมเมนต์ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ